สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องสังวาลพารวยครับมาพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับผม เลขเด่นเลขติดครับ ฝากทั้งช่องนะครับผมพี่น้อง สังวาล พารวยเด้อพี่น้องครับผม ฝากกดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องครับผม เลขเด่นเลขติดครับผมเลขติดเดินดี งวดที่แล้วหลุดครับ ตามต่อครับผม เลขติด เดินดี ตามต่องวดครับผม งวดนี้ได้อะไร ง่ายๆครับผมสูตร เอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ เก้าครับผมบวกสามคงที่ครับ จะได้สาม อ๋อจะได้สองครับผมพี่น้อง สองครับนับ ต่ออีกแต้มหนึ่งครับสาม ต่ออีกแต้มหนึ่งครับผม สี่สองสามสี่ครับเลขเด่น เลขติดงวดนี้ อีกสองสูตรครับ ลงให้ต่อเนื่องไปเลยครับ สองสูตรก็ยังเดินดีอยู่ครับงวดที่แล้วเข้า ศูนย์กับห้าครับผมเข้าบนเข้าล่างครับสูตรสองสูตรนี้ งวดนี้ได้อะไรตามต่อครับ ใบตรวจลอตเตอรี่ก็มาแล้วครับผมคลิปต่อไปจะลงใบตรวจครับ ไม่น่าเชื่องวดที่แล้วหลุดสามสูตรเด่นๆเลยครับ หลุดเบิดเลยพี่น้องครับผม เอาหลักหน่วย หน่วยบนครับ หน่วยบนรางวัลที่หนึ่งครับผม บวกสิบ ล่างครับห้า ได้สี่ นับเพิ่มอีกแต้มหนึ่งครับได้ห้า เด่นที่สี่กับห้าครับงวดที่แล้วได้ศูนย์กับห้า มาศูนย์กับห้าครับผม สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งครับงวดที่แล้วก็เดินครับ สอง ศูนย์เก้า ข้างล่างออกห้าหนึ่งครับผม เอาหลักร้อยบวกหลักสิบครับ สองบวกห้า เท่ากับ เจ็ดครับผม บวกเพิ่ม บวกเพิ่มห้าครับผม บวกห้าคงที่ครับ ห้าบวกเจ็ดสิบสองครับผม อ่ะพี่น้อง มาแล้วครับ สามศูนย์นี้ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะทำสถิติไว้ครับ ว่าสูตรไหนเข้าเดินดียังไงครับ เดี๋ยวทำไว้เลยครับ เพื่อเป็นหลักฐานเนาะพี่น้องเนาะ สามสูตรนี้ ผมจะลงคลิปให้ครับ จดไล่เลยครับปีนี้ สูตรไหนจะหลุดสูตรไหนจะเดินดีครับผมจะได้มองเห็นง่ายๆครับผม เนาะพี่น้องครับผมอ่ะแคปหน้าจอครับผม บนล่างครับลืมเขียนเลขติดเลขเด่นบนล่างครับ ลงวันที่ครับผม งวดที่แล้วสอง สองศูนย์นี้เข้าครับผม งวดนี้ สูตรนี้ชนที่สี่ครับ สูตรที่สองชนที่สองครับผม จับยังไงดีครับ หาเลขเด่นมาจับใส่ครับผม สี่กับสอง หรือจะเป็นสามเป็นสี่งวดนี้ หลุดไม่เกินสองงวดครับนี่ เดินดีต่อเนื่องครับผมบางทีก็เดินยาวเลยครับหลายงวดติดเลยครับสูตรติดเลขติด พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ฝากด้วยครับผมฝากทางช่องด้วยครับผมพี่น้อง สังวาลพารวยเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ เกิดถ้าเกิดมีแนวทางดีๆเด็ดๆจะรีบลงให้อีกครับผม งวดหน้าเอ่อคลิปหน้าจะลงเป็น เลขเด่นปฏิทินครับไม่ใช่ปฏิทินครับผมพี่น้องใบตรวจลอตเตอรี่ครับผม ของป้าใจดีก็ลงไปแล้ววันนี้เลขติด ก็ลงไปแล้วอาจารย์แมว เอฟ ซี ศรีสะเกษของอาจารย์แมวเนาะภูขาวเข้ากับลงไปแล้วครับผมพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับ คลิปที่สี่จะเอาเป็นเลขปฏิทินเฮ้ย เลขใบตรวจลอตเตอรี่ โอ้เนาะครับผม คลิปนี้แค่นี้ครับผม ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆครับผม สวัสดีครับ